อ่ะแล้วรางวัลที่ผู้ชนะจะได้ไปนะคะ
อ่ะ
ก็คือเสื้อยืดนะคะ
เสื้อยืดเลย
บอกเลยไซส์
นะคะ
เอ็กซ์ แอล เลยนะ
นี่
ใส่ได้ทุกเพศทุกวัย
ใช่แล้ว
บอกเลยว่าข้างหลังก็ใส่แล้วสวยถูก
ใช่
เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ คือหนูใส่ด้านหลังมาเลยโชว์แล้วมันสวยมากเลยอะพี่
ก็ใส่ข้างหลังไว้ข้างหน้าใช่ไหม
จริงโอ้ย
หมายถึงใส่อันนี้อะนะ
ใช่ใช่ใช่ใส่ไปดูในไอจีได้ค่ะ
คนที่โพสต์นะคะ
อ๋อที่ที่แบบตัดไหล่ปะ
ใช่แล้ว ฮะ
ที่ปาดไหล่ปะ
ใช่ปากไหล
นี่เห็นไหมมันสามารถทำได้หลายแบบหลายสไตล์อุ้ยสวยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
นี่
ค่ะก็
นี่ อ่ะครบหรือยังคะกี่คนแล้วคะเหลืออีก
น่าจะครบแล้วนะคะ
ขาดอีกสามคนค่ะยังไม่มีนะคะ กิจกรรมสนุกมาเร็วมาเร็วมาเล่นกัน
อันนี้คือขาดอีกสามคนหรือว่าโอเค
อีกสองแล้วค่ะอีกสอง
อีกสองแล้ว อีกหนึ่งแล้ว
อีกหนึ่งค่ะ ใครจะเป็น
โอเค
ผู้โชคดีนะคะ
ไหนไหนอ่ะก็เดี๋ยวมาฝั่งนี้เลยก็ได้แบบ
กาเกม กติกาเกมนี้นะคะ เกมนี้มีชื่อว่าคำเชื่อมใจนะคะคิมิโนโตะเลย
ได้แล้ว
ก็คือตอนแรกนะคะ เราก็จะเลือกคำมาหนึ่งคำที่มีสองพยางค์เช่นคำว่าพิษโลกนะคะ
อ่ะโลก
แล้วเราก็จะเลือกพูดออกมา แล้วจะมีคนนับหนึ่งสองสามแล้วให้ทั้งสองคนพูดพร้อมกัน จะเลือกพูดคำว่าพิษหรือคำว่าโลกก็ได้ แต่ว่าถ้าใจตรงกันนะคะ
แปลว่าชนะใช่ไหมคะ
กับ
ไม่เขาจะเลือกเป็นคำจะเรียกว่า
ไม่ แบ่งฝั่ง มันจะแบ่งฝั่งว่า
ฝั่งนึง
ใจตรงกันกับ
คิดว่าสองคนนี้ใจตรงกัน อีกฝั่งหนึ่งคิดคุณคิดว่าใจเขาไม่ตรงกัน
โอเคค่ะ ได้เลย
ได้แล้วได้คู่แรก
อ่ะเริ่มเลยไหมคะ A หรืออคะ A หรืออ
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
โอเคงั้นเราเริ่มเลยคู่แรก
แรก
เอาพี่บอกว่าเอเหรอ
นี่ไหม นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหม
ได้ได้
ที่แบบเขาแบบ
ได้เลยได้เลยค่ะ
มา